ตื่นเต้นอ่ะ
ยังไงบ้างความรู้สึกเลย
ก็อย่างที่บอกว่าตื่นเต้นเพราะว่านี่เป็น
ใช่
fan meeting ครั้งแรกในประเทศไทยของเราทั้งสองคนเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ตื่นเต้นมาก
สิ่งที่พวกเราทั้งสองคนตั้งใจซ้อมกำลังจะออกสู่สายตาทุกคนแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบ
ๆใช่ค่ะ
ที่รู้มาเราเจอกันในตึกแบบเหมือนเธอซุ่มซ้อมกันหนักมากดึกดื่นฉันก็ยังเจอเธออยู่
ใช่ค่ะ
ใช่
ยังไงมันขนาดไหน
ก็เทคิวทุกอย่างมาเพื่อซ้อมเลยก็อยากจะให้โชว์ในวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ออกมาอย่างดีที่สุดค่ะก็มีครบรสไม่ว่าจะเป็นสนุก
อืม
อ่า
อืม
หวาน เซ็กซี่
ถูก เอ๊ะ
แฟด
เออไปด้วยเหรอ
คือมีหมดครบรสหรือว่าจะซึ้งอยู่แล้ว
อ่าฮะ
อ่า
แน่นอน
แชร์แชร์ถึงทีมงานก่อนหลายๆคนอยากรู้ว่าเออวันนี้มาในธีมอะไรยังไง
ทีมงาน
นี่เลยค่ะ น้ำตาลฟิล์ม Princess Tale Fan Meeting นะคะ
เออ
ก็
ค่ะก็คือเป็นธีมของเจ้าหญิง
ถูก
ใช่เป็นเรื่องเล่าของเจ้าหญิงกับเจ้าหญิงทั้งสองคน
ใช่ค่ะ ที่เป็นเจ้าหญิงก็เพราะว่าแบบ relate กับเรื่องซีรีส์เรื่องพลูโตด้วยค่ะก็ในเรื่องเราก็พูดถึงว่านิยายเรื่องนี้ตอนจบก็เป็นเจ้าหญิงกับเจ้าหญิงค่ะ
อืม อืมเนี่ยฮะเจ้าหญิงสองคนพอมารวมกันแล้วมันมีความพิเศษไงนะ
ก็เป็นเจ้าหญิงที่ เป็นเจ้าหญิงที่ก็ไม่ได้ทั้งอ่อนหวานจนเกินไป
อืม
ไม่ได้อ่อนแอ หลากหลายครบรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เป็นเจ้าหญิงที่มีความเป็นตัวเอง
ใช่
วันนี้ค่ะสิ่งที่อยากจะนำเสนอให้แฟนได้เห็นเออในมุมของเจ้าหญิงทั้งสองคนเป็นในรูปแบบไหนเออมีอะไรยังไงบ้าง spoil ได้ไหม
อืมจริงๆเพลงใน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 การแสดงเนี่ยก็จะเป็นเพลงที่ relate เกี่ยวกับพลูโตอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็จะใส่ความเป็นทั้งน้ำตาลแล้วก็ฟิล์มเนี่ยเข้าไปอยู่ในเพลงด้วย ก็เราก็เป็นคนที่สนุกอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ต้องมีความสนุกแน่นอน
ใช่
แล้วก็เป็นคนที่ sensitive ด้วย ในเพลงเนี่ยก็จะมีความหมายบางอย่างที่เราสื่อถึงกันและกัน แล้วก็เป็นเราทั้งสองคนสื่อให้กับแฟนๆทุกๆคนด้วย
ใช่
เดี๋ยวพี่บอกสื่อถึงทุกเพลงเราจะร้องตั้งแต่เพลงแรกเลยไหมคะ
หรอโอ้โห
ตั้งแต่ตอนนี้เลยก่อน
ดนตรีมาปึ้
ใช่
งน้ำตาไหลปั้งคนดู
ปัง
get
ใช่
มาแล้วเหรอ
คนดู get ละ
ดูเกตเข้าใจ
เออ
ก็
คอนเซ็ปต์
พยายามอยู่
ค่ะ
บอกบอกกันเสมอว่าเราจะยิ้มเข้าไว้ เพราะว่าถ้าเราร้องแต่เพลงแรกเนี่ย
อืม
ช่างหน้าร้องไห้แล้วนะ
วันนี้เขาจ้างยาวเลยเธอเพราะว่าต้องซับเยอะ
เหรอ ใช่คือตอนเอ่อตอนซ้อมเนี่ยเรา run คิวเราก็บอกอ่ะมาแล้ว
อย่างอย่าง
ยังยัง
อย่างนี้
อย่าบิ้วอย่าบิ้ว
อย่าง
เออ
ก็บอกเราบอกทีมงานแล้วว่าขอทิชชู่สักสิบกล่อง
อือหือ
วางไว้ประดับทุกๆจุดของเวที เพราะเราเดินผ่านเราเห็น
จะได้หยิบง่าย
จับ
เลยซับเลย
เออ
feel นั้น
อย่างวันนี้แฟนๆคือทั้งไทยและเทศเออมีต่างชาติด้วย
โอ้ยยิ่งพูดยิ่งตื่นเต้นนะเนี่ยยิ่งพูดยิ่งตื่นเต้น
เป็นลมเลย
ใช่ใช่ใช่ก่อนหน้านี้เรามี run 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 วันนี้ด้วย
ใช่
ก็ก็ยังคงตื่นเต้นแล้วก็แอบดมยาดมไปหลายฟอน
<laughs> ใช่แต่เราก็คุยกันไว้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ แต่ว่าเราจะสนุกไปกับโชว์เพื่อที่ทุกคนจะได้แบบสนุกร่วมไปกับเราค่ะ
ใช่ ใช่
เป็นไงบ้างกระแสซีรีส์เราก็ยังถูกพูดถึงตลอดแฟนๆก็ยังแบบหยิบจับมาพูดเออ
ก็
ดีใจ
ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยก็อย่างที่เรามีงาน fan meeting ในวันนี้ก็เป็นเพราะว่าแรงสนับสนุนจากทุกๆคนนะคะ ที่ทำให้เสียงของพลูโตมันดัง แล้วก็เป็นที่พูดถึงในสังคมก็ขอบคุณมากๆ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็อาจจะยังมีบางคนที่ย้อนกลับไปดูย้อนหลัง หรือว่ามีแฟนๆใหม่แบบว่าที่เข้ามาติดตามพลูโตเลยก็เป็นเหมือนกำลังใจดีๆ ในการทำงานวันนี้แล้วก็จะสร้างงานต่อๆไปอีกอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ที่ก็ยังมาแบบว่าคอมเมนต์ discuss กันนะคะ
ใช่
คู่เราเสน่ห์มันเป็นอะไรนะที่ทำให้หลายๆคนแบบเออ
นี่ นี่ป่ะ
ตลกแน่นอนตลกแน่นอน
ไม่ต้องสืบ ตลก ตลกอยู่แล้ว
เออเออ
ก็คงจะเป็นความเป็นตัวของตัวเองของของเราแหละ
อืม อืม
คืออย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าแบบเด็กเจม
เนี่ย
เด็กเจมทีวีทุกคนก็จะแบบว่าเผยความเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าเสน่ห์ของแต่ละคนนี่แหละ ที่ทำให้ที่ทำให้ทุกคนตกหลุมรักเราสองคน
วันนี้คาดหวังอยากเห็นอะไรจากแฟนๆบ้างคะนะคะ
เฮ้ยจริงๆอ๋อเหรอ
อยากเห็นทุกคนส่งเสียงค่ะ พี่อยากเห็นทุกคนส่งเสียงเพราะว่าเป็น
โอเคโอเค
introvert กันเยอะ
โอเค
อ่ะเอาเหรอ
ส่งเสียงได้
ดูเหมือนกัน
อยากเห็นเขาเต้นไปกับเราอยากเห็นเขาร้องไปกับเราร้องเพลงนะคะ
เออ เออ
วิ
อุ้ย ไหนพี่ทำสิ ป้า
เปิ้ง
เออเออ
โอเคพอพอแล้ว
เปิ้งก่อน
พอแล้ว
ฉันรู้แล้ว
ต้องห้ามไว้ก่อน
มาปุ๊บ
อะไรจากแฟนๆ
ก่อน
เออ
คะ
จริงๆไม่ได้อยากคาดหวังอะไรนอกจากอยากเห็นรอยยิ้มอยากให้ทุกคนมีความสุขกลับบ้านไป
อืม แต่แน่นอน แฟนคลับและตัวเราเองก็วันนี้ได้ยิ้มกันไปแบบเต็มที่ มีอะไรอยากบอกไหมไหม วันนี้ก็จูงมือกันขึ้นแฟนมีต
จะร้องไห้ตอนนี้เลยหรือ
เนี่ยไอ้แย่ไอ้แย่ ไอ้แย่
มันเป็นทางการ
เขารู้ สื่อเขารู้ว่าสองคนนี้ก็คือแบบเจาะปุ๊บน้ำตามาป้า feel นั้น
อ่านิดนึงจะดูความแข็งแกร่งของเธอวันนี้
โอเคเรา ก่อนอื่นตอนแรกนั่งนั่งอยู่ในห้องน้ำแบบว่าจะร้องไห้แล้วพ่อแม่มาเพื่อนมา
เออ เดี๋ยวนะหน้าห้องน้ำตลอดนะ
จริงนั่งอยู่ในห้องน้ำแล้วก็รู้สึกว่าแบบถ่ายดูแล้วอุ้ยจะร้องไห้จะร้องไห้แล้วก็
เออ
ถ้าเราร้องไห้เนี่ย
อืม
ความเดือดร้อนเนี่ยจะเกิดขึ้น
อืม
คือถ้าสมมติการร้องไห้ของเรามันเป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเช่นช่างหน้าเขาจะแต่งหน้าเราไม่ได้
เออ
ก็คือไปก่อนตอนนี้คือได้แล้ว
เออเอออืม
ก็อยากจะบอกน้องว่า
ว่า
เออวะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะยังจับมือกันแบบนี้ตลอดไป
เออ เออ
สู้ๆนะ
อ่ะไม่ค่ะเสียงเธอสั่นแล้วค่ะ
อ๋อเหรอหนูเหรอ คือไปคือไป
เออไปเออ
ฟิล์มก็อยากจะบอกพี่น้ำตาลว่า
<laughs>
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เออ
ฟิล์มภูมิใจในน้ำตาลฟิล์ม
โอเคมาเลย
มาเลย
มาเลยเนอะ
มาเลย เก่งอะเนี่ย
เก่งมาก
โอเคเดี๋ยวขอไปบอกกันสองคนได้ไหม
เออ
เนาะ
มาก
เนาะอะไรตอนนี้มีมีอะไรให้ได้ติดตามบ้างคะ
ตอนนี้ใช่ไหมคะก็เอ่อ
อืม
ก็มี fan meeting ที่เราก็ทัวร์นอกจากที่ประเทศไทยแล้วเราก็ยังมีไป
ค่ะ
fan meet ที่ต่างประเทศด้วย
ต่างประเทศค่ะ
แล้วก็เร็วๆนี้มีโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องใหม่ของเราค่ะ
ค่ะ Girls Rule กฎหลักห้ามรักเธอ
ใช่ค่ะ
เอาปล่อยแล้ว
สุดๆอ่ะ
เรื่องนี้มันจะดราม่าอืมเอาอีกแล้วเหรอ
สุดๆอ๋อแต่เราก็ยังมี
เข้าใจคอนเซ็ปต์
Blush Blossom
เออ
อ่ะใช่ใช่ใช่
ด้วยกับเพื่อนๆ
เออ
ค่ะใช่
ทั้งหกคนนะคะ ก็เดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอนค่ะ
ใช่ ใช่
เอออ่ะสุดท้ายค่ะมีบัตร stream
อ๋อใช่ค่ะสำหรับ
Live streaming
ใครที่มาไม่ได้เนาะ
ใครที่มาไม่ได้นะคะ เราก็มี live streaming ค่ะ ก็สามารถกดซื้อได้เลย
ใช่ค่ะ
บอกรักแฟนๆสักหน่อยค่ะสุดท้ายละเดี๋ยวจะเจอกัน
รักนะจุ๊บจุ๊บอย่าลืมเต้น
มอง
อย่าลืมร้องไปนะคะ
มองไม่เห็นแต่ก็รู้ว่ามี
เออ
กินใจ
สายกินใจเฮ้ยฉันลืมอีกหนึ่งอย่าง
ยังไงคะเรื่องราว
เมื่อกี้ฉันเห็นตัวไม้ขาว
เฮ้ยน่ารักไหม
ยังไงนิดนึงน่ารักมากอ่ะขายหน่อยขายหน่อยน้องชื่อ
น่ารักไหม
ลูน่านะคะ
อะไร
มีชีวิตแล้วน้องคลอดออกมาน้องฟักตัวออกมาแล้วนะ
ใช
เออ
คะก็เล่นกับน้องได้
่
อย่าทำแบบน้ำตาลที่น้ำตาลทำพฤติกรรมห้ามลอกเลียนแบบนะคะ ที่เอ่อทำร้ายลูน่าแต่หมันเขี้ยวไง
เออเมื่อกี้เขายืนเต้นอยู่ข้างหน้าเรียกแฟนๆได้เยอะเลย
ใช่แต่ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปเช็คก่อนว่าขนดำหรือยัง
โอ้เธอ
ดำไหม
ตอนแรกฉันจะถามอยู่ว่าตอนแรกมันเป็นสีขาวหรือว่าเป็นสีเทา
จริงเหรอ
เขาเป็นสีขาว
เป็นสีเทา
เอ้าล่าสุดสีเทาแล้วเธอเออ
เทาแล้ว
อันนี้เรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริงเธอลองไปดู
ก็เห็นกิ้งไปกับพื้นไง
เธอเขาทั้งหมุนทั้งกิ้งทั้งอะไรเออ
เอ๊ะซักได้ซักได้
ใครทำลูก
เป็นไงน้องมันเป็นยังไง
น่ารักมาก
เออ
ตรง character
ดื้อสน
ดื้อซนเหมือนน้ำตาลกับฟิล์มเลย
คือโสด แฟนๆต้องมีไว้ไหมคะ
ต้องมีอยู่แล้ว
เออ
ที่สำคัญนะคะ ยังไม่เริ่มโชว์
อ่า
ซื้อผ้าห่มก่อนเลย
อ๋อใช่
อ่า
ได้ใช้แน่นอน
<laughs> มันหนาวมากที่
อันนี้
หนาว
อัน
แอมเย็น
มาก
นี้เป็นพูดจริงว่าได้ใช้แน่นอนกดเลย
มากใช่ เออ
กดเลยกดเลย
ซื้อเลยหน้างาน
ซี เอฟ no ซีซี
ใช่ได้ใช้แน่นอน
ค่ะ
<laughs> โอ
ได้ใช้แน่นอน
อ่าโอเคขอบคุณค่
ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ะ
ทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
คะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
อ่าเด็กๆ insert นิดนึงค่ะกล้องตรงกลางค่ะช่องวันอยู่ไหน ไม่มี
มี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 กล้องอยู่นะโอ้ยแม่โอ้ยรุนแรงมันยังไรอยู่แน่เลย
มีมีมี
<laughs> มา